สวัสดีครับ วันนี้ว่าจะอัพคลิป battle ที่เก่าๆ แต่ว่าวันนี้โดนแซงคิวซะแล้วนะ ขอโทษด้วยนะ
อะไรอ่ะ
battle
อะไร
เพราะว่ามีอะไร นี่เลย
แทมทะแลมแทมแทม
เรามีเรื่องนี้
การ์ตูนที่ดีที่สุดในจักรวาล
ของ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นเดี๋ยวเราจะรีวิว เราจะมารีวิวการ์ตูนเรื่องนี้
ใจเย็น
อ่านนี้วันจันทร์
วันจันทร์คือวันดึงดึง
ดึงดึงคืออะไรไม่รู้นี่ดูนี่
อ๋อ อ่ะอ่ะ
ดู นี่แหละครับ คือไอเนี้ยเล่มละ150 บาท
ครับผม
แต่ว่าวันเนี้ยเล่มธรรมดาอย่างเดียวมันยังไม่ออก มันออกมาสองแบบก็คือหนึ่ง
อืม
แบบ limited นะครับ ขายคู่กับเล่มใหญ่
เฮ้
500 บาท ข้างในเนี่ย เล่มนี้กับเล่มนี้เนี่ย ข้างในเหมือนกันเลย เฮ้ย เป็นไงแปลกไหมเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูจริงเปล่าไม่รู้นะ ไปดูข้อมูลมามันเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู แล้วก็แบบ อีกแบบหนึ่งคือแพงขึ้นไปอีกคือ800 บาท คือเหมือนเดิมบวกด้วย เห็นไหมเนี่ย
เห็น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 
โอ้โห เฮ้ยต้องทำการเบลอหน้ามันวะเนี่ย
<laughs> ไม่ทันแล้ว
เบลอหน้าไม่ทันแล้วนะ คืออันเนี้ยเป็นของตี้ตาวเลยครับ พี่ตาวเราซื้อไปสองชุดดูมันเถื่อน
โอ้โห โอ้โห
มันซื้ออย่างละชุดครับ
ของดีๆอย่างนี้ต้องซื้อเยอะๆครับ
มันไปเก็บชุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวชุดนี้มาเลย พี่เราให้ขอพี่รีวิวไว้ได้ เดี๋ยวเราจะแกะดูเลยนะ
มาดูกัน
ซูมเข้ามาเลยไหม ซูมมาเลยพี่จะนั่งแกะไปเรื่อยๆแกะไงดีวะแม่มันยับปะเตา
อ่า
ของใช้งานแต่ว่าก็ควรจะแกะดีๆ
เดี๋ยวพี่แกะไม่ต้องห่วงพี่แกะดีแน่นอน เสียก็เรื่องมึง
โอเค
ของมีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าหลังจากนี่คือราคา pre-order นะ แต่ตอนนี้คงราคาต้องเกินแล้วครับ พี่ต้องบวกราคานะครับ เพราะว่า ตอนพี่ปิดเปิด pre-order นะ800ตอนนี้มันเกินเวลาไปแล้ว เฮ้ย เอา pause ก่อนสิ เดี๋ยวหาอะไรมาเจาะก่อน นี่นะครับ เราได้แกะออกมาหัวนิดๆแล้ว นี่เราต้องระวังนะ เวลาซื้อไปนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับตัง มันจะมีจะแง่งให้ดึงอีกหน่อยนึง เราก็ค่อยๆเลาะแล้วก็เอา กรรไกรเนี่ย พี่มีกรรไกรสอยมุมนิดนึงเมื่อกี้เนี่ย เราต้องค่อยๆแกะนะครับนี่ เดี๋ยวเลยตาไปถอนหายใจดิ
ว้าว
พี่แกะไม่เสียรับรองชัวร์ ไม่ทำเหมือนถอดเสื้อผ้าผู้หญิง ค่อยๆ
เอ๊ะ
เฮ้ย คิดไปไหนเนี่ย เออ นั่นแหละคิดไปตามนั้นแหละนี่ เราก็แกะเราพยายามจะดึงให้มันแบบว่า ให้มันไล่เหมือนกับ
เบาที่สุดนุ่มนวล
ให้มันไล่เหมือนกับปอกอะไรดีนะ
ปอกแอปเปิล
เขาเรียกปอกชิ้นเดียวอะ
ฮะ
ปอกแบบชิ้นเดียวยาวๆอะ
แอปเปิลป่ะ
ตอนซื้อครับ
ปอกผลไม้ชิ้นเดียวยาวๆอะเนี่ยอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
แอปเปิลไงแอปเปิล
แอปเปิลแอปเปิลได้แอปเปิลได้
เอาเหรอ
ปอกเปลือกปอกเปลือก
กล้วย
แอปเปิลกูไม่ปอกไงกูแดกเลย
กล้วยเรียกว่าปอกไหม
ส้มเนี่ยส้มพี่ชอบแกะอย่างเงี้ยหรือพวกมึงไม่แกะเปลือกส้ม
อ๋อส้ม
เอาปะผมฉีกเลยนี่ เราจะมาดูนี่ก่อนไอ้ตาเปิดเลยนะ
ขออนุญาต
หน้าแรกเดี๋ยวเราดูก่อนดีกว่าเฮ้ยเราแอบดูก่อนเว้ย
เอาจะดูพร้อมกันเฮ้ยตาขยับอ้าวแอบดูกันนะเฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ
เขาจ่ายตังค์ให้เขาได้ดูของ
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
เราอยู่หลังกล้อง
ไม่เหมือนนะ
เหมือนไหม
ไม่เหมือน
โอ้ไม่เหมือนเว้ย
เฮ้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แล้วหน้าแรกอะพอดิ
คุยอะไรกับซุบซิบซุบซิบสองคนนี่
ขายนะเอ้ยเหมือนนะ
ใช่
เฮ้ย
เริ่มเหมือนแล้วโอ้ยเจ้าปีปะวะ
โอ้ย
โอ้ย
อะไรกันเนี่ยอะไรเขาคุยอะไรกัน
เอาละเดี๋ยวดูหน้าหลังอีกทีเดี๋ยวเราให้ดูทีเดียวดูหน้าหลังนี้ เหมือนกันนะ เอาละ เรามารีวิวมาซูมเข้ามา
รู้เขา รู้คร่าวๆไปทาง นี้หน่อย กล้องนี่สโคปกล้องอยู่ตรงนี้โอเค
ซูมเข้ามาเราจะเปิด ให้ดูเลยบนกับล่างไหม อย่างนี้นะ
เฮ้ยมาเมื่อกี้ดีกว่ามาเมื่อกี้ดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่า
คนละฝั่ง
ดีแน่นายบอล
เห็น
หน้าแรกมา
เต็มเต็มชัด
นี่เราจะมีปกนะครับ อันนี้มีปกไหม
ไม่มี
อันใหญ่ไม่มีปกนะครับย้ำนะครับชุดนี้ถ้าเป็น2เล่มนี้จะ500 บาทถ้าเป็นบวกด้วย standee ก็จะเป็น800แต่ตอนนี้ไม่ใช่800นะครับมันน่าจะประมาณ 900เรียกกลมๆถ้าร้านพี่เพราะว่า
ๆนี่ เฮ้ยน่ารัก
มันหมดเวลา pre-order นะครับมันมีไอ้นี่มาด้วย
ซื้อเถอะครับ
มีขาตั้ง
ซื้อเถอะครับของดี
ขาตั้งครับ หน้าแรกเปิด ตู้มมาเลย
โอ้ เฮ้
ไม่เหมือนไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ยไม่เหมือน
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
นี่ชอบอันนี้นะ
ชอบไหน
นี่น่ารัก <laughs> ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจริงดิ อันนี้มันตู้มนะ
ฝั่งฟ้าฝั่งฟ้านั่น
หน้าต่อไป
แต่ว่าฟ้า
เหมือนไหมมองเห็นไหมจากกล้อง
เห็นครับเห็นครับเหมือนกัน
เหมือนนะเราอีกสักทีนี้เหมือนกันไหม เหมือนไหมเหมือนไหมตรงเนี้ย เนี่ยเอา
เหมือน
มา ดูดิมาตุ้มเลยดูดิ
อืม
โอ้โหมันตุ้ม
ลง
สังเกตตรงนั้นถือว่าดีแล้วครับเพราะ
จริงๆ
โอ้
มันมีจุดอื่นที่ดีฝ่าเพราะงั้นต้องซื้อมาอ่านเองครับ
เอ๊ะ
เนี่ยหน้าตาน่ารักไหม
ว่าน่ารักนะ
เดี๋ยวเอาเล่มใหญ่ให้ดูดีกว่าเล่มเล็กมัน
เราต้อง
มา เล่มเล็กมันไม่ชัดเจน
โอ้โห
นี่เล่มใหญ่ขนาด A4 เลยดูดิ นี่ นี่นะครับ
คุณพระคุณเจ้าช่วย
ดูการวาดข้างในว่าเขาสวยไหม แต่ว่าเล่มธรรมดา150 บาทจะมาตามหลังนะครับตอนนี้ยังไม่ออกนะครับยังไม่มา เฮ้ยมันซ้ำเปล่าวะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
หน้ามันคุ้นๆวะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ
อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เดี๋ยวนะครับโทษนะครับเป็นกระดาษแข็งกว่าฮะ
กระดาษดูนะ แล้วดูความคมของภาพที่คมกว่าไหม
ภาพดีดี
เราลองเปิดหน้าเดียวจับไว้ก่อนนี้
ภาพมันดูดีฝ่า
ไม่เราต้องดูความคมอะว่า
ดูหน้า ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นี่นะ
ลองดูสิ กล้อง
มาดูใกล้
โฟกัสไหม ความคมต่างกันไหม
ๆอืม
ความคมชัดอะ
มาดูนะครับดูนะครับ
พอละพอละนะ
อ่า
เป็นไง ดูหน้าเดียวกันจะได้รู้
อืม
ต่างไหม ต่างนะ
ใช่ใช่ใช่คม
ดูด้วยตาเปล่าแล้วกันพี่ดูด้วยตาเปล่าให้
ว้าว
หน้าไหนว่าตาเปิดมาสักหน้าดิ เอาหน้าเดียวกันเนี่ย
นี่
เราจะมาวัดเลยว่าเนี่ยกลับละกลับมากลับมา
ความพิเศษโอ้โห
โอ้เล่มใหญ่พิมพ์ดีกว่าจริงด้วย โอ้เล่มใหญ่พิมพ์ดีมากเลยครับ
โทนสีผมว่าออกมาดี
เล่มใหญ่โทนสีไม่เกี่ยวแล้วแต่ชอบแต่พี่ดูการพิมพ์แล้วเล่มใหญ่พิมพ์ชัดอ่ะ โอ้เล่มนี้ก็ชัดว่ะ โอ้เฮ้ยมีมดว่ะ
ฮะ
ไอ้แมลงบินมา
<laughs>
นี่นะครับเราก็จะมาดูได้เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็จะมีแต่
อ่า
ละไว้ในที่เข้าใจ
กำลังเพลิดเพลินนะ
เฮ้ย
เรายังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องใครอ่านแล้วมั่งเนี่ยใครรู้เรื่องมั่งเนี่ย
ยังเลยครับเดี๋ยวไป
มันเป็น
<coughs> เป็นประมาณไหนอุ้ม
เนี่ยคนทำก็ชอบเลย
เอาบอกเลยเป็นประมาณไหนอุ้ยสวยดีเว้ยเป็นประมาณไหนว่ามาดิ
ตามว่ามาเลย เฮ้ย
มันเป็น love comedy ครับ
love comedy นะ
แค่นั้นเลย
มันคือเล่าเรื่องราวแต่ละวัน
ประมาณว่าคือแบบชีวิตประจำวันเหรอ
ใช่ครับชีวิตประจำวัน
ชายหนุ่มมาทำงานไปเจอสาวน้อยน่ารัก
ชีวิตประจำวัน
เขาจะเจอกันแค่วันจันทร์
ทุกๆวันจันทร์ อย่างงี้ป่ะ
ของ พูดได้ไหมอะไม่รู้อะไม่อยากพูดเยอะ
พูดไปเลยไม่
อ๋อ
มันเป็นชีวิตประจำวันของแต่ละคู่อะครับแค่นั้นเลย
เป็นไร
อ๋อ
มีหลายคู่
ทำให้เราอมยิ้ม
มีหลายเหตุการณ์
อ๋อการ์ตูนเบาๆใช่ไหม
เบาๆครับดูแล้วอบอุ่น
อบอุ่นใช่ไหม
อบอุ่นหัวใจ
อบอุ่นดิกูก็อบอุ่น
เท่านั้น
ไม่พีกอะ ไม่พีก
ฮะ
ว้าว
มันไม่มี
เราจะรีวิวอยากรีวิวดู อะไรไง
Oh my fuck
ไหนมาดูดิ
เอ้ ยอะไรจะ
ไหนภาพไหน ทำไมวะให้ดูไม่ได้นะครับเราจะไม่ให้ดูเราจะดูกัน
หนักเกิน
ดูเราจะดูกันเอง
คนเดียว แค่นี้โอ้โหตาแม่งจะเป็นตื่นเต้นอ่ะให้ดูก็ได้
อ่าตื่นเต้น
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดู
อ๋อมันไม่
ให้ไปซื้อดู
เฮ้ยอุ้ย
อ้าวโห
กันเอง
โหมันไม่ให้ดูว่ะเฮ้ยมันโหดว่ะ
ย
ไปซื้อดูกันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวโดนด่า
ฮะ
บอกหน้าบอกหน้าไว้บอกหน้าไว้
ให้ดูแป๊บไม่มีอะไรเราก็แค่โชว์ร่อง อะไรแค่เนี้ย
อ๋อโอ้ยเฮ้ย
เห็นว่าบอลดูผ่านกล้องดิ
แต่พอเล่มมันใหญ่อะ
เฮ้ยโอ้โห
เข้าใจป่ะพอเล่มมันใหญ่
เฮ้ยโหมีหลายเฮ้ยมีหลายดอกเหมือนกันนะเว้ย
มันเอา
เฮ้ยโอ้โหแม่งวาด
ขออภัยครับมันตามสเกลเลยโอ้ my god
คือ พี่ดูแล้วมันวาดน่ารักอ่ะ
มันคือ
ดูดิ มันวาดผู้หญิงน่ารักอ่ะดูดิ
มันมีความน่ารัก
แล้วบอกเลยว่าผู้ชายนี่ก็ไม่มีหน้าไปเลย
แต่มันมีความสมจริง
ผู้ชายก็ไม่มีหน้าไปเลย
ผู้ชายช่างหัวมันใช่ป่ะ
ก็ไป
เฮ้ยจริงๆว่ะ
เออผู้ชาย
เออว่ะเฮ้ยเรื่องนี้ผู้ชายไม่เกี่ยวดูดิ
มีแต่คิ้ว
เฮ้ยจมูกปากแค่นี้เองจบ
แต่ผู้หญิงนี่คือมีลงรายละเอียด
โอ้โหแต่ผู้หญิงนี่เน้นโอ้โหน่ารักว่ะเห็นใช่ไหมบอลดูผ่านกล้องดิ
มีไฟด้วยมีไฟด้วย
ดูผ่านกล้องอย่างเดียวอย่าดูข้างหน้า
ผมว่าเราควรปิดแค่นี้แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจริงว่ะเฮ้ยมันงกว่ะมันงก
ใช่ครับปิดแค่นี้แล้วก็ ของดีนะครับควรมีติดบ้านไว้สักเล่มสองเล่ม
เอ้ย
แล้วก็แผ่นอะคริลิกด้วย
แล้ว เป็นไงในเรื่องสนุกไหม
เฮ้ยพี่ว่าโทรศัพท์ครับ
เนื้อเรื่อง
ฮะ
โทรศัพท์
ปล่อยไปงั้นแหละ
สนุกเนื้อเรื่องบอกเลยว่าสนุก
เรื่อง forwarding
ชื่ออะไรมีบอกไหม
เก็บไว้ขึ้นหิ้งสักอันครับ
อือหือ
stand
เพิ่ม
เรายังไม่ได้แกะ standee แต่ว่าเราจะไม่แกะนะครับเพราะว่า
เจ้าของ
ไอ้ตาบอกว่าอย่าเพิ่งแกะเลยพี่
เจ้าของแง่
แล้วก็จะไม่แกะอีกต่อไปเพราะ
พี่
เฮ้ย
มันอยู่ท่านี้
จะแกะประกอบซะอ๋อไอ้ตามันทำอะไรมันจะซื้อเก็งกำไรวะ มันบอกว่าเดี๋ยวถ้าหมดไปอนาคตอาจจะแพงเพราะว่ามันเป็น limited นะครับตัวนี้ถ้าเกิด first page เขาไม่หักหลังเรานะ
แต่งานดี
ไม่หักหลังเรานะ
โอ้ย
ครับ
ไม่หักหลังคือพิมพ์เรื่อย
งานดีมากอ่ะ
สินค้า Limited Edition ผลิตออกมาเรื่อยๆไม่มีจำกัด
ๆอ่ะ นี่ครับชุดอะคริลิกเราต้องจับตรงนี้หน่อยชุดอะคริลิกนะครับมันจะนูนๆนะครับแต่คงจะเอาไว้ใส่อ่ะโอ้สวยมากเลยพี่บอกเลย
ละเอียดละเอียดงานดี
อ่ะบอล เอาไป เอาไปให้ดูที่จับแบบนี้
ครับผม
เอาให้ดูใกล้ๆดูโฟกัสด้วย
นี่นะครับ ดูความน่ารักของน้อง
ดูเหลื่อมๆให้เขาเห็นนะว่ามัน
อันนี้ อันนี้มีนี่ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเอามา
ในกล้องดู
อันนี้มันคือ
นี่
เอ๊ะ
มีที่คั่นหนังสือให้ด้วยเหรอ
ไป ตาวเพิ่งเปิดเล่มใหญ่ครับมีที่คั่นมาด้วยนี่ของ First Page ของเรื่องนี้เลยป่าวะคนละเรื่องเว้ย
ไม่ใช่
หรือว่าเป็น
คนเรื่อง
อ๋อนี่เป็นตัวแถมอยู่แล้ว First Page เขาแถมประจำอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ตัว
ขอบคุณ
<laughs>
ครับเฟิร์สเพจ
แต่ขอตัวนี้
เขาแถมอยู่แล้วเว้ย อ่ะหมดอยากรู้อะไรอีกไหมคอมเมนต์มาแล้วกัน
งานดีมีคุณภาพ
โอ้งานดีเรานานๆเราจะรีวิวการ์ตูนนะ นี่มันก็รีวิวยังไงวะรีวิวเนื้อเรื่องหรือรีวิว
มัน
หน้าปก เรารีวิวภาพใช่ไหม
รีวิวตัวเล่ม
ตัวเล่มนะ
นะ
เอาละเดี๋ยวอยากรีวิวให้เรารีวิวเดี๋ยวถ้ามีอะไร limited อีกนะเราจะ มารีวิวให้ดูแล้วกันว่าข้างในเป็นไงใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันอันนี้ไม่ใช่เด็กแน่นอนไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ